สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆ คนนะครับ อยู่กับผมครับโกบอยร้อยเรื่องรายงานตัวเหมือนเดิมครับวันนี้ นะครับวันนี้พาเพื่อนๆอยู่ที่สถานีของโกบอยครับหรือว่าที่อู่พาโชคเจริญนะครับ นี่นะครับวันนี้เราอยู่กันที่นี่ นะครับวันนี้อยู่กับจันบอยลีโอครับแล้วก็ น้องไฟแล้วก็ ช่างเป่าเพนซิ่งกลับมาแล้วนะครับหลังจากที่ไปทำการเกษตร ตอนนี้ก็ว่างเว้นจากงานเกษตรเรียบร้อยครับกลับมาขึ้นรถต่อเนาะเพราะว่า จอดอยู่หลายคันครับตอนนี้ตอนนี้จันบอยลีโอก็นี่แหละครับเพื่อนๆทำการ เก็บหรือว่าไล่แต่งเจ้า หลงสุพรรณนะครับเพื่อนๆหนูอันนี้กระดาษอะไรอ่ะ เอากระดาษออกอันนี้กระดาษอะไร นี่ครับจันบอยลีโอไล่ใส่คลิปนะครับเพื่อนๆแล้วก็ปรับแต่งนะครับไล่ใส่น็อต ตรงไหนที่ ไม่สมบูรณ์นะเพื่อนๆ ตรงไหนที่แก้ไขได้โกบอยให้จันบอยลีโอแก้ไขหมดนะครับ นี่ครับสำหรับเจ้าหลงสุพรรณเนาะเพื่อนๆหลายคนอาจจะได้เห็นคลิปไปแล้วตอนนี้น้องไฟกำลังทำการขัดแล้วก็เก็บสีนะครับเพื่อนๆให้ดูน้องไฟขัดไปด้วยกัน นะครับวิธีการทำรถของอู่เราประมาณนี้ครับเพื่อนๆอาจจะย้อนแสง นี่ครับวันนี้เป็นช่างสีครับน้องไฟ เรียบไหม เออขัดออกให้หมดแล้วเดี๋ยวจะได้เก็บ ลงรองพื้นแล้วก็ลงขาว นี่ครับเก็บให้ใหม่หมดนะเพื่อนๆนะครับสำหรับรถที่อยู่กับโกบอย นะครับ ระบบเบรกระบบไฟระบบ power แก้ไขเรียบร้อยเดี๋ยวสีในกระบะนะครับทำเป็นสีขาวใบไม้กระจกมองข้างอย่างที่โกบอยแจ้งนะครับ แก้ไขหมดไฟ หนูไฟซื้อมายัง ไฟหลังคาสี่ดวง นี่ครับเดี๋ยวจันบอยลีโอเปลี่ยนนะครับไฟราวหลังคาสี่ดวงอย่างที่โกบอยแจ้งไว้นะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆดูด้านข้าง อาจจะ ย้อนแสงอ๋อไม่ย้อนครับเพื่อนๆเห็นชัดเลยนี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ วันนี้เรามาทำการแก้ไขนะครับ ปรับแต่งเพิ่มเติมเนาะ นี่ครับข้างนี้ยังไม่ได้ขัดนะเพื่อนๆที่โกบอยเคยแจ้งไว้ว่าด้านข้างจะทำสีนะครับ อันนี้ก็จะมีพวกคราบน้ำมัน เดี๋ยวโกบอยแก้ไขนะครับล้าง ก็ชายล่างนะเพื่อนๆชายล่างโกบอยจะตัดด้วย สีฟ้าถ้าไม่สีฟ้าก็สีน้ำเงินนะครับที่น้องไฟกำลังขัดอยู่นะครับ ส่วนหัวสมบูรณ์เรียบร้อยหมดนะครับป้ายไม้จันบอยลีโอกำลังจะขยายช่องนะครับ โอเคไหมใส่ได้ปะ เขี้ยวไม่ล็อกเหรอ เขี้ยวตัวนี้ยังไม่ตรงอ่ะหนู รูนี้มันต้องตรง ยกขึ้นแล้วก็ล็อกนะครับแก้ไข ให้หมดทุกส่วนนะเพื่อนๆสำหรับรถที่อยู่กับโกบอยนะครับตรงไหนแปดเปื้อนเดี๋ยวล้างนะครับน้องไฟขัด เดี๋ยวเก็บงานวันนี้ก็น่าจะแล้วเสร็จแล้วครับ วันนี้ช่างเปาเพนซิ่งก็ นะครับประกอบ เสาของคันเจ้าล็อกกี้ เนาะที่ซื้อมาจากบุรีรัมย์ ใครสนใจก็สั่งจองไว้ได้นะครับโกบอยกำลังประกอบเป็น คอกกระบะบรรทุกนะครับ ยาวเจ็ดเมตรยี่สิบนะครับตอนนี้กำลังทำสีหัวแล้วก็เดี๋ยวช่างเปาก็ต่อด้วยเจ้าคันนี้แหละครับเทรลเลอร์ใช้ลาดเพลาเดียว ตัวรถเป็น เอฟ เอ็น สองหนึ่งห้า เค เหมือนกันครับเจ้าคันนี้ กับเจ้าคันนี้นะครับรุ่นเดียวกันแต่เจ้าตัวนี้ วางหัวเรียบร้อยนะเพื่อนๆเป็นหัวหกสองเจ็ดแล้วนะครับ หัวหกสองเจ็ดเดี๋ยวแก้มจันบอยถอดแก้มออกไว้ใช่ไหม เดี๋ยว แก้ม เดี๋ยวจันบอยลีโอทำสีใหม่นะครับ ทั้งหัวเลยพร้อมกับ พื้นกระบะ นี่ครับเดี๋ยวช่างเปาจะ ประกอบแล้วก็ ทำท้ายพับไฮดรอลิกครับไว้สำหรับขึ้นรถเกี่ยวขึ้นแมคโครขึ้นรถกระบะ ตัวนี้จันบอยเลโอสร้างไว้ แต่ว่างานเยอะครับก็ช่วยกันนะครับ กระบะดัม คันนู้นยังอยู่นะครับเพื่อนๆกระบะดัมตอนนี้ต้องหารถมาขึ้นใหม่นะเพื่อนๆสำหรับเจ้าเฉินหลงอีกคันหนึ่งที่โกบอยกำลังทำอยู่ ที่จะขึ้นกระบะดัมที่เคยแจ้งไว้ว่าเป็นเจ้าง้อป่า สรุปต้อง ยกเลิกนะครับยกเลิกโปรเจกต์ ถามว่ายกเลิกเพราะอะไรนะครับโกบอยซื้อมาหมดแล้วทั้งหัวทั้งกระบะ ทั้งตัวรถทำช่วงล่างไปหมดแล้วนะครับแต่ว่า เอกสารโอนไม่ได้ครับเพื่อนๆ โกบอยเช็คแล้วซื้อแล้วทำไปแล้วนะครับตอนแรกที่โกบอยถามก็คือ อทางคนขายบอกว่าโอนได้ไม่มีปัญหา แต่เนื่องจากว่าพอเช็คเอกสารแล้วไม่เรียบร้อยครับไม่สามารถ ทำการโอนกรรมสิทธิ์ได้ ก็ต้อง ยกเลิกไปครับยกเลิกโปรเจกต์นี้ ก็เดี๋ยวหารถมาขึ้นใหม่ครับแต่ทาง ผู้ขายเองนะครับก็ยินดีรับผิดชอบเหมือนอย่างเช่นของโกบอยเนาะ ซื้อรถที่โกบอยก็โกบอยก็แจ้งชัดเจนนะครับว่าการซื้อการขายนะครับถ้าในกรณีโอนไม่ได้คืนเงินเต็มจำนวนแต่ของโกบอยเองมีค่าใช้จ่ายจากการ ทำตัวคัสซีไปแล้วอะไรไปแล้วแต่ก็นะครับเห็นใจแล้วครับ แล้วก็เข้าใจกันทั้งสองฝ่ายไม่มี ใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับเหตุการณ์ที่แบบซื้อแล้วโอนไม่ได้เพราะค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเพราะว่าของโกบอยเองเนี่ยค่าใช้จ่ายขึ้นมาอีกเยอะเลยครับทั้งกระบะทั้งหัว ทั้งค่าทำทุกสิ่งทุกอย่างค่าแรงเนาะแต่โกบอยก็เข้าใจแล้วครับ ทางคนขายรับผิดชอบมาโกบอยก็โอเคนะไม่เป็นไรเพราะว่าโกบอยเองก็ ทำได้ต่อนะครับก็คืนในส่วนที่รับผิดชอบกันไปนะครับก็ขอบคุณทางเจ้าของ ผู้ขายมานะครับ ด้วยความรับผิดชอบกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับมาดูกันต่อครับเพื่อนๆเจ้าคันนี้ สองหนึ่งห้า เค หัว หกสองเจ็ด นะครับ เครื่องเป็น หก ดี สิบเจ็ด นะเพื่อนๆ หก ดี สิบเจ็ด ไม่ใช่ หก ดี สิบหก นะครับ เอกสารอยู่ไหนวะหนูอยู่ในอยู่ในรถเฮียใช่ไหม หก ดี สิบเจ็ด ยกหัวไม่ได้นะเพื่อนๆมันติดรถเดี๋ยวโกบอยจะ ยกให้ดูยกก็ได้ ไปไป ไป เดี๋ยวโกบอยให้น้องยกหัวให้ดูนะ หนูมาเอามอไซค์ออกแล้วก็ยกหัวให้เฮียหน่อยแล้ว เดี๋ยวให้ดูไปด้วยกันครับเพื่อนๆดูความสดของเจ้าคันนี้นะครับตัวรถเป็น สองหนึ่งห้า เค ก็จริง แต่เดี๋ยวเพื่อนๆดูโกบอยให้ดูรายละเอียดเจ้าคันนี้ เดี๋ยวทำออกมาเป็นเทรลเลอร์แล้วจะหล่อแค่ไหนนะครับสำหรับที่สถานีของโกบอย ทำออกมาหล่อทุกคันครับ ด้วยการรังสรรค์ด้วยฝีมือผลงานนะครับของช่างในทีมงาน สวยแน่นอนเดี๋ยวดูเครื่องไปด้วยกันครับเพื่อนๆตอนนี้ทรงแบบนี้จันบอยลีโอถอดป้ายไม้ออกไว้ อ๋อหนูหนูย้ายไฟนี้ก็ได้เนี่ย เอาไฟนี้มาใส่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวนี้เราซื้อใหม่ นะครับเดี๋ยวโกบอยให้จันบอยลีโอ ย้ายไฟราวบนใส่ตัวนี้ครับลักษณะเดียวกัน นี่ครับหัวหกสองเจ็ดโกบอยซื้อมาถ้าใครเคยดูคลิปที่ ซื้อกลับมาจากแถวแถวเกาะจันนะเจ้าคันนี้วิ่งดีครับบาบี้พีบ้าเป็นคนขับมา ช่วงล่างใหญ่เหมือนเดิมแล้วก็ ระบบเกียร์ระบบเครื่องสวยงามมากครับเดี๋ยวดูด้วยกันเพื่อนๆรอสักครู่ นะครับเพื่อนๆตอนนี้น้องยกหัวให้แล้วนะครับ นะครับจอดนานครับจอด ประมาณสองเดือนแล้วนะ ตอนนี้อยากใหญ่ขึ้นแล้ว ก็นี่แหละครับเริ่มทำต่อได้ นี่ครับเพื่อนๆโกบอยให้ดูนะ หก ดี สิบเจ็ด นะครับ สวยๆแห้งๆเครื่องใหญ่ๆเต็มๆแบบนี้เลยเนาะ เครื่องใหญ่มากนะครับเจ้าคันนี้เจ้าของทำไว้ได้ดีพอสมควรนะตอนที่โกบอยซื้อมานะครับให้ดูสภาพหัว หัวไม่มีตำหนิเลยนะครับ นี่ครับไม่มีตำหนิเลยเดี๋ยวโกบอยให้ดูเลขชัดซีฝั่งนี้ว่าเป็น สองหนึ่งห้า เค จริงไหมนะครับ อ่า เอฟ เอ็น สองหนึ่งห้า เค เอ่อจันบอย มันอยู่ไหนวะอ๋อนี่นี่นี่อยู่นี่ครับเพื่อนๆ เอฟ เอ็น สองหนึ่งห้า เค นะครับ นี่แหละครับชัดซีเป็นแบบนี้เลย ชัดซีเดิมนะครับเพื่อนๆสวยตลอดเส้นนะครับมีด้านหลังเดี๋ยวโกบอยให้ดูดูเครื่องด้วยกันก่อนเพื่อนๆดูนะปั๊ม สวยแบบนี้เลยนะครับ ยังเป็นสีทองทองอยู่เลยนะครับแล้วก็ท่อข้ามกรองอากาศ ไอดี แบบนี้นะครับเครื่องสวยมากแห้งมาก หนูมีผ้าไหม เดี๋ยวโกบอยเอาผ้ามาเช็ดให้ดูนะเพื่อนๆเดี๋ยวให้ดู nameplate เครื่องไปด้วยกันนะครับ หนูมีเศษผ้าไหม เช็ดนั่นน่ะฟองฟองน้ำไม่ได้ เช็ดนี่นี่นี่เสื้อ เช็ดฝาเครื่องไอ้เฮียหน่อยดิ นี่ครับจอดนานจน ฝุ่นเกาะนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวล้างน้องไฟล้างหมดนะครับ นี่นี่นี่อยู่นี่หนูเพจให้จันบอยเช็ด nameplate ให้ดูนะเพื่อนๆนี่เลย นี่ครับเพื่อนๆดู หก ดี สิบเจ็ด ยู นะครับเก่านอกนะครับ เจ้าของวางไว้ได้ สวยงามมากๆนะเพื่อนๆโกบอยซื้อมาแล้วก็มาจอด นี่ครับแอร์พร้อมนะครับเจ้าคันนี้ใครสนใจก็โทรสอบถามโกบอยได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก สี่ หก ศูนย์ เก้า สี่ นะครับสำหรับเจ้า เทรลเลอร์รถย้ายคันนี้สำหรับขึ้นรถเกี่ยว หรือว่าขึ้นรถแมคโครหนึ่งร้อยสี่สิบ ขึ้นสองร้อยได้นะเพื่อนๆเพราะว่าโกบอยตัดสอดทุกตัวนะครับสำหรับการทำงาน นี่ครับ เดี๋ยวช่างเปาจะรังสรรค์ออกมาใหม่นะครับชุด เพาโบกี้บูทเพาหามนะครับเดี๋ยวโกบอยเปลี่ยนบูททองเหลืองเพราะว่าตัวนี้รู้สึกว่า จะเริ่มมีการสึกหรอของบูททองเหลืองเจ้าของเก่าใช้มานะครับช่วงท้ายให้ดูคัสซีช่วงท้ายตรงนี้นะเพื่อนๆเนี่ยครับ ตรงนี้ เขาตัดออกไปนะ โกบอยซื้อมาแบบนี้เดี๋ยวโกบอยต่อคัสซีช่วงนี้กลับคืนนะครับเพื่อให้เป็นสองชั้นเหมือนเดิมนะครับ ก็สภาพสวยๆเลย ไม่มีตำหนิ ไม่มีปัญหาตรงไหนซื้อรถที่โกบอยโกบอยให้ดูทุกรายละเอียดนะครับ มีตำหนิตรงไหนแจ้งหมดนะครับสภาพเป็นยังไงนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กของอีกคันหนึ่ง ตอนนี้ช่างเปาก็กำลังประกอบนะครับเดี๋ยวก็ลงไว้แล้วก็ขึ้นตัวนี้ต่อเลย สภาพแบบนี้เลยนะเพื่อนๆราคาขาย ตัวนี้โกบอยสร้างเสร็จขายอยู่ประมาณสี่สิบปลายๆนะเพื่อนๆประมาณ โกบอยขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น นะครับราคา สี่แสนเก้าหมื่น พร้อมทำสีหางสีหัว นะครับ บันได ท้ายพับไฮดรอลิกเป็นรีโมทใช่ไหมนาย รีโมทนะครับเดี๋ยวตัวนี้ช่างเปารังสรรค์ออกมาเป็นรีโมทกด มันพับท้ายนะครับฝาท้าย ขายด้วยใช้ด้วยนะครับเพื่อนๆ เนาะถ้าใครสนใจสั่งจองหรือว่าวางมัดจำโกบอยก็จะทำขายให้เลยแต่ถ้ายังขายไม่ได้โกบอยก็ใช้ไปด้วยครับ ย้ายรถในกิจการของตัวเองแต่ว่ารับรองทำออกมาแล้วเด็ดแน่นอนเดี๋ยวมาดูกันครับฝีมือช่างเปารังสรรค์ออกมาแล้วเป็นไง เดี๋ยวจันบอยลีโอก็มีอีกหลายคันครับตามเก็บสีละ นี่ครับสีแก้มก็อยู่ประมาณนี้นะโกบอยซื้อมาเจ้าของเก่า เปิดแล้วตัวนี้น่าจะหักนะมันน่าจะมีรอยเชื่อมอยู่โกบอยเปลี่ยนแล้วแก้ไขแล้วประตูมันบี้ไปนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้เดี๋ยวใส่กันชนตัวหน้าเป็น ชายล่างนะครับ เอาชายล่างของไรใส่อะนายให้มันต่อลงมา ใช่ไหมนี่ครับเดี๋ยวให้ช่างเปา ตีต่อชายล่างยื่นย้ำหมุดเหมือนเจ้า คันหนุมานเลยครับ เดี๋ยวออกมาสวยงามแน่ๆภายในสวยสมบูรณ์ครับมีแอร์พร้อม ทะเบียนมเจ็ดเก้าไว้นะเพื่อนๆถ้าใครซื้อจากโกบอยไปรับโอนเอาเองนะครับ ทำติดตั้ง จี พี เอส แล้วก็รับโอนเข้าได้เลยเดี๋ยวโกบอยทำให้แบบสมบูรณ์ ก็ ช่างเปาแจ้งว่าอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์นะเพื่อนๆหนึ่งอาทิตย์ก็จะขึ้นกระบะแล้วเสร็จแล้วก็ตีสีรองพื้นนะครับ ส่วนสีหางยาวสีอะไรนั้นเดี๋ยว โกบอยไปคิดดูก่อนว่าสีอะไรสวยนะครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆสนใจ สั่งกับโกบอยอยากได้สีอะไรอยากได้อุปกรณ์ตรงไหนเสริมคุยกันได้ครับที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก สี่ หก ศูนย์ เก้า สี่นะครับเบอร์เดิมเนาะ ส่วนเจ้าคันนี้ก็รอเจ้าของใหม่ครับคาดว่าอีกไม่น่าจะเกินสองหรือสามวัน มีเจ้าของแน่นอนสภาพสวยๆราคาแบบนี้นะครับใครที่เคยดูคลิปเจ้าตัวนี้ไปแล้วก็อยู่ราคาอยู่ท้ายคลิปนะครับหรือว่าอยู่ที่ ต้นคลิปเลยเนาะไปเปิดดูกันนะครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้จันบอยลีโอแปะ เทปกาวแล้วนะครับเพื่อนๆตัดขอบชายล่างนะครับด้วย สีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะครับ นี่ครับจันบอยลีโอแปะแล้วตัดขอบแล้วครับเพื่อนๆจะได้มีสีสันจะได้ไม่ขาวล้วน เดี๋ยวโกบอยให้ดูสีนะอาจจะมีเสียงดังจากปั๊มลมนะครับ นี่ครับใช้เนทันแนวเป็นสีน้ำเงินนะเพื่อนๆออกสีน้ำเงินเข้มนิดนึงนะครับ ตัดชายล่างนะครับ ทางเปาเพนซิ่งบอกให้ตัดชายล่างไปเลยจะได้ไม่ขาวล้วนนะครับประมาณนี้ จันบอยลีโอก็แปะแล้วครับเดี๋ยวดูน้องไฟขัดด้านหลังเป็นไงไอ้หนู โอ้โหขาวจั๊วะนี่ครับเพื่อนๆน้องไฟขัดแล้วนะครับตัดขอบเหมือนกันนะเพื่อนๆจะได้ สีสันสวยงาม สวยแล้วแล้วเดี๋ยวหนูต้องเวลาเขาพ่นสีแห้งนะเดี๋ยวค่อยอาจจะระบีพรุ่งนี้ นะครับนี่ครับด้านซ้าย ให้เพื่อนๆดูไปด้วยกันนะครับ ดูไปทีเดียวสองคันคู่เลยเนาะ ตัวนี้ ช่วงล่างสวยฝ่า คัน เจ้าหัวหกสองเจ็ดนะเพื่อนๆเนี่ยครับ ช่วงล่างเพลาสวยฝ่าคันนู้น ถามว่าสวยฝ่ายังไงนะครับวิธีการดู นี่แหละครับเพื่อนๆ โกบอยให้ดูแบบชัดๆแบบนี้เลยนะ สวยคือสวยครับสำหรับโกบอย ไปเอ้ย ไป เดี๋ยวให้น้องมาเช็ดหนูเอา ผ้ามาล้างคราบน้ำมันออกให้เขาก่อนตรงเนี้ยเดี๋ยวมันพ่นไม่ติดอ่ะ เออเออ
ตรงนี้ยังไม่ได้ขัดหรือว่าขัด
โอเค
เขาเปลี่ยนใหม่
ได้นี่แหละครับ ไอ้น้องไฟขัดหมดแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับเจ้าคันนี้ จันบอยลีโอเก็บข้างหน้าเรียบร้อยนะครับ เหลือแค่ล้าง ทำความสะอาดนะครับเพราะว่ารถยังไม่ได้ล้างอย่างที่แจ้ง เพราะว่าไล่ระบบเบรกอยู่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ระบบเบรกตอนแรกๆมาเบรกไม่สมบูรณ์ ตอนนี้สมบูรณ์เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ เดี๋ยวก็ดูตอนจันบอยลีโอพ่นสี นะครับ เจ้าคันนี้หล่อแน่นอน เฮ้ยทำสีเปลี่ยนไปด้วยเลยมอไซค์ก็ จันบอยลีโอผสมสีแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ผมจะให้เพื่อนๆดูจันบอยพ่นสักนิดนึงเนาะก่อนที่จะไปทำงานที่ใช้งานนะครับ เจ้าคันนี้อย่างที่บอกนะครับเพื่อนๆดูรายละเอียดได้เลย หัวสวยๆแบบนี้นะครับรายละเอียดรถของโกบอยทุกคัน นะครับภายใน จันบอยลีโอหรือแผงประตูไว้ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ ปึ๊บ ปึ๊บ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  นี่ครับเพื่อนๆจันบอยลีโอรื้อแผงประตูไว้นะครับอุปกรณ์อยู่ภายในด้านในสภาพนี่แหละครับเพื่อนๆ สวยกิ๊บกิ๊บ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดจอดจนอยากใหญ่ขึ้น นะครับมีตำหนิตรงนี้ นิดเดียวรอยเดียวนะครับ รอยเดียวแบบนี้เลยเนาะ ให้ดูทุกรายละเอียดนะเพื่อนๆสำหรับรถที่โกบอยหัวสวยมากครับเจ้าคันนี้ เนี่ยครับสีออกเป็น สีน้ำเงินฟ้าฟ้านะเพื่อนๆโกบอยว่าสวยดี เดี๋ยวมาดูอาจารย์บอยพ่นไปด้วยกันครับ มาครับเพื่อนๆอาจารย์บอยลีโอพร้อมแล้วนะครับ อาจารย์บอยลีโอเริ่ม ปรับแต่งให้เพื่อนๆดูไปด้วยกัน นี่ครับออกมาดูครับว่าสีสันสวยงามแค่ไหน มันจะฟุ้งไหมล่ะพอหนุ่ม อย่างมากก็มาขัดเอา นะครับเดี๋ยวอาจารย์บอยลีโอพ่นแล้วก็เดี๋ยวพวกหัวพวกนี้เดี๋ยวให้อาจารย์บอยลีโอขัดเป็นขัดหยาบนะครับ เป็นผ้าขนแกะขัดอีกที สวยไหมครับเพื่อนๆนี่ครับฝีมืออาจารย์บอยลีโอ ช่วยกันรังสรรค์ผลงานครับของอู่พาโชคเจริญหรือที่ สถานีของโกบอยนะครับ เพื่อนๆชอบใจสนใจคันไหนโทรสอบถามโกบอยได้นะครับตลอดเวลานะครับสำหรับเจ้าคันนี้เนาะ เจ้าหลงสุพรรณนะครับ กระบะบรรทุกนะครับเป็นรถล่องคันนี้ขาย สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับสำหรับตามคลิปที่แล้วเลยนะครับส่วนเจ้าคันนี้ นะครับ หัวหกสองเจ็ดขาย สี่แสนเก้าหมื่น นะครับสร้างเสร็จเป็นแพรเทรลเลอร์ นะครับโทรสอบถามราคากันได้ทุกคัน แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายคันนะครับเพื่อนๆมีเจ้าล็อกสุริน ก็ขึ้นกระบะรอเก็บงานเก็บสีหัวเหมือนกันแล้วก็ เจ้า เอฟ สิบเจ็ด กระบะบรรทุกข้อเกษตรเหมือนเดิมครับสวยๆเก็บงานสวยๆนะ เอาอะไรคุ้มเปล่า เฮ้ยแล้วคันนี้มันก็ไม่เอาออก พี ซี เอ็กซ์ เขายังไม่กลัวเลยอ่ะเนี่ย ไม่หาผ้ามาคุ้มให้มันหน่อยไฟ หาผ้าหาอะไรมาคุ้มไว้ เออนู่นเอาผ้าเอาเดี๋ยวให้น้องเอาผ้าคลุมนะครับเพื่อนๆมอไซค์ เดี๋ยวจะเปลี่ยนสีซะของแจนบอย นี่ครับรถที่ซื้อมานะเพื่อนๆโกบอยไม่ได้ซื้อมาแล้วก็ขายออกไปแบบ เอากำไรอย่างเดียวนะครับ วิธีการทำนะครับวิธี การให้ดูรายละเอียดโกบอยถ่ายให้เห็นแบบชัดเจนทุกขั้นตอนนะครับ ไม่ได้แค่ขายเอากำไรนะครับก็ วิธีการ present นะครับเพื่อนๆเนาะการอธิบายของโกบอยถ้าถูกหรือไม่ถูกหรือว่าผิดพลาดประการใดตรงไหนนะครับไม่ดีควรแก้ไขปรับปรุงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับติชมคอมเมนต์ได้เลยนะครับโกบอยยินดีเอาไปปรับปรุงปรับเปลี่ยนนะครับในการตัดต่อหรือทำคลิปในครั้งต่อไป ก็มีพี่ๆนะครับที่แนะนำมาว่าไม่ให้ใช้เสียง sound นะครับก็อยากฟังเสียงสดในการอธิบายก็โกบอยก็แก้ไขให้แล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่นะครับที่แนะนำมานะครับโกบอยก็แก้ไขปรับปรุงให้เรียบร้อยนะครับหวังว่าจะ เป็นการถ่ายทำที่ดีขึ้นนะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับสิ่งไหนไม่ดีฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับติชมคอมเมนต์โกบอยเลยครับนะครับสำหรับการอธิบายชัดเจนไม่ชัดเจนยังไงนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ทีมงานของพวกเราด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้อาจจะมีเสียงดังรบกวนจากปั๊มลมเนาะเนื่องจากเป็นเวลาทำงานก็ต้องขออภัยเพื่อนๆพี่ๆทุกคนไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนี้ก็เหมือนเช่นเดิมนะครับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับติดตามโกบอยไว้นิดนึงนะครับเพื่อเป็นข้อเปรียบเทียบในการหาเลือกซื้อ หรือว่าเลือกชมวิดีโอสำหรับการซื้อขายรถบรรทุกสิบล้อหกล้อนะครับ ก็ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับก็วันนี้โกบอยและทีมงานต้องขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนไปก่อนแล้วครับไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม